สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนแฟนแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ ถึงงานแล้ววันนี้ อยู่ที่บ้านจำปาดงเหนือนะคะ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ระเบือ หอดงานแล้วพี่น้อง งานวันนี้ชมฟรีนะคะ ชมฟรีซอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ตอนนี้ เขาอยู่ด้านหน้าเวที กำลังเดินไปหลังเวทีนะคะ มาเด้อพี่น้องชมฟรีชมฟรีมองฟังลำป๊าดเดินกว้างแห้ง กว้างคักกว้างแน่กว้างโพดกว้างโพ กว้างบักคักบักแน่พอเป็นเดินทงหน้านะครับพี่น้อง ไปเดินทงหน้า แต่สิบอกพี่น้องเบื้องหน้าเวที อ่า เวทีก็อาจยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาเดินทางไกล สามร้อยกว่ากิโล นี่คือบรรยากาศนะคะ เขาพระพูดไป ของอยู่รถ บรรยากาศครับพี่น้อง เวทีเฮากะสิใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าท่านแสดงแน่แน่นอนสามทุ่มตรงแสดงทันแน่นอนนะคะ เดินทางไกลมากสามร้อยกว่าโล มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีซอดแจ้ง ใจเกินร้อย มีหอดคอกพวกนี้เจ้าภาพอ้อมคอกไว้อย่างดี ได้หยังกินเนาะครัว แม่ครัวได้อะไรกินคะ
อ่อมหมูค่ะ
อ้อมหนู
อ่อมหมู
บ่ว่ามันว่าอ้อมหนู ได้หนูมันจะเสียมาอ้อมสิเนี่ย
ค่ะอ่อมหมู
โอ้ป้าด เมื่อได้กินหมูพี่น้องอ้อมหมูอ้อมหมู อันนี้แจกหรือซื้อหรือขายนี่
แจกจ้าแจกของเบา
ปาด
เบิดแล้วสามลังแล้วแม่
บ่
จ้า
จอมากินยังไงไปยังแม่
จ้า
ก็ดีแท้พี่ว่าของแจก
จ้าของแม่อะไรกับพ่อลูก
เหรอขอบคุณนะคะของแม่ได้ก่อนนี่ไอ้นนท์
ของแม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพมาแจกบอก
จ้าแม่เจ้าภาพมาแจกสามลัง
โอ้ยแม่เจ้าภาพใจดีมากเลยสามหลังขอบคุณแม่เจ้าภาพนะคะโอ้
ครับเพื่อนเป็นเจ้าภาพมันสร้างหอระฆังเพื่อนเลยจ้าง
อื ม
เฮามาสมโภช
โอ้ดีดีดี อร่อยมาก ไม่หอดคำในจังไหนเด้อพี่น้องตัวกับท่านแสดงแท้ละ
เป็นแต่เงือดอยู่เด้เนาะ ยังทันไม่เลี้ยวเราเด้เวที
เงือดกันเงือดต่อ
คอนวอยสุดยอดดี
ขนาดประทันสามทุ่มแล้วนี่แล้ว
แมน
เก่งเก่งหมอลำใจเกินร้อยเก่งอีหลี ย่อมย่อมย่อม แล้วบ่ทุกแผนกเลยพี่น้อง แล้วจะติดฉากกันแล้วเด้เวทีนี่ เก่งมากเลย เดินทางเกือบสี่ร้อยกิโล
เบ้าดีๆเบ้าดีๆ